นะครับ ผมเรียกผิดหรือเปล่าขออภัยด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับครับ เราเรียนถึงหัวข้อวิวัฒนาการของเทคโนโลยีสารสนเทศแล้วนะครับ เทคโนโลยีสารสนเทศที่ใช้ในการจัดการสารสนเทศนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์นะครับ อาจจะแบ่งเป็นยุคๆนะครับ เป็นยุคที่ 1 การประมวลผลข้อมูล อย่างเช่น เพื่อการคำนวณนะครับ การประมวลผลข้อมูลของงานประจำนะครับ อย่างเช่นการรับจ่ายเงินเดือนนะครับ ทางด้านบุคลากรอะไรพวกนี้ การนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาก็มาช่วยเพื่อให้การคำนวณรวดเร็วขึ้น และก็ลดรายจ่ายด้านบุคลากรให้น้อยลงนะครับ <coughs> จากการคำนวณที่อาจจะใช้คน 10-20 คนก็ใช้เครื่องคำนวณมาช่วย ก็ทำให้ลดลง หรืออาจจะสัก 5 คน 2 คนทำนองนั้น <coughs> ต่อไปยุคของการใช้คอมพิวเตอร์มาช่วยนะครับ มาช่วยอะไรบ้าง ช่วยในการตัดสินใจดำเนินการ ช่วยควบคุมติดตามผล และช่วยวิเคราะห์ผลงานของผู้บริหารระดับต่างๆ ซึ่งเราเรียกระบบนี้ว่าระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการ เป็นภาษาอังกฤษซะหน่อยว่า Management Information System หรือชื่อย่อว่า MIS นะครับ ในยุคที่ 3 เป็นยุคเทคโนโลยีสารสนเทศก็คือยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ การใช้คอมพิวเตอร์เน้นการจัดการทรัพยากรสารสนเทศนะครับ Information Resource Management ความเจริญทางด้านเทคโนโลยีนั้นสูง มีการขยายขอบเขตการประมวลผลข้อมูลนะครับ จากข้อมูลอาจจะเป็นข้อมูลที่มีมิติเดียว ก็อาจจะมีข้อมูลหลาย ๆ มิติขึ้นมาหาความสัมพันธ์กัน เอ๊ะ ว่าน้ำมันขึ้นมันจะมีผลกระทบต่อเหล็กไหม หรือว่า จะมีผลกระทบต่ออะไรต่างๆ ซึ่งดูแล้วอาจจะไม่เกี่ยวกัน แต่แท้ที่จริงแล้วอาจจะเกี่ยวกันนะครับ มีการขยายขอบเขตการประมวลผลข้อมูล มีการสร้างและผลิตสารสนเทศใหม่ๆนะครับ <coughs> สร้างทางเลือกรูปแบบใหม่ของสินค้าและบริการ มีหลาย ๆ หน่วยงานนะครับ การที่เขาจะออกสินค้าใหม่ นะครับ สมัยก่อนก็ดูถ้าเป็นเถ้าแก่มวยวัดก็ดูว่า เอ๊ะ ตรงนี้มันยังไม่มี น่าจะลองดูนะมาลองทำดูลองมีไอเดียใหม่ ๆ แต่ปัจจุบันนี้ไอเดียใหม่ ๆ อาจจะสเปะสปะนะครับ กว่าจะปิ๊ง กว่าจะได้ประสบความสำเร็จเนี่ยอาจจะใช้เวลานาน ถ้าเรามีเทคโนโลยีมาช่วย ให้เราตัดสินใจว่าอะไรบ้างที่คนต้องการนะครับ ก็ทำให้ สินค้า ที่มีรูปแบบใหม่ตรงตามความต้องการของลูกค้า สำเร็จนะครับในทางการตลาดนะครับ ใช้ระบบคอมพิวเตอร์และระบบสื่อสารโทรคมนาคมมาช่วยจัดทำระบบสารสนเทศ และเน้นให้บริการสารสนเทศแก่ผู้ใช้อย่างมีประสิทธิภาพและ อย่างมีประสิทธิภาพเป็นสำคัญนะครับ รวมถึงการใช้สารสนเทศที่ดีนั้นจะต้องมีความเท่าเทียมและทั่วถึง หมายความว่าในกอยู่เป็นเกษตรกรอยู่ไกลออกไปห่างไกลออกไป เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงสารสนเทศพอๆกับในขอซึ่งอยู่ในเมืองเช่นกันนะครับ ต้องมีความเท่าเทียมและทั่วถึงด้วยนะครับ การประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนั้น เราสามารถใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในหลาย ๆ ด้านด้วยกัน อย่างเช่น ในด้านการศึกษา การใช้คอมพิวเตอร์ช่วยสอน การเรียนทางไกลนะครับ distance learning หรือว่า video conference อย่างที่เราเรียนกันอยู่นี้นะครับ <coughs> ก็สามารถนำมาใช้ได้ สร้างเครือข่ายทางการศึกษา เหล่านี้เป็นต้น <coughs> การใช้งานห้องสมุดนะครับ <coughs> มีเครือข่าย Pulinet Thainet Thainet ก็ Thai Library Net อะไรทำนองนี้นะครับ การใช้งานในห้องปฏิบัติการนำเอาทีมาใช้ในจำลองการออกแบบวงจรไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวนี้การวงจรไฟฟ้าหลาย ๆ หลาย ๆ ครั้งที่เขาออกแบบมาเนี่ยเขาออกแบบด้วยคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ ดูทดสอบ ไฟไหลเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงตามทฤษฎี เสร็จเรียบร้อยค่อยมา ทำ print circuit แล้วพิมพ์ออกมาเป็นของจริงนะครับ มี คำนวณก่อนออกแบบนะครับทำเป็น prototype หรือต้นแบบแล้วมาทดสอบปรับปรุงแก้ไข เสร็จเรียบร้อยก็ <coughs> ผลิตออกมาจำหน่ายถ้าผ่านนะครับ ลักษณะนี้ก็ทำให้การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ กว้างขวางและมีประโยชน์มากขึ้น การใช้งานประจำวันและงานบริหาร ง่ายๆนะครับ ถ้าไปดูเซเว่นเดี๋ยวนี้ เซเว่นนี่ใครไม่เคยเข้าเนี่ยน่าจะเชยนะครับ เข้าไปเซเว่นทำไมครับ เวลายื่นเงินให้เขาเขาก็ ยิงบาร์โค้ดตึ้งออกมาข้อมูลไม่ต้องไปคีย์อะไรมากมาย ยกเว้นบางครั้งเครื่องทรยศบ้างนะครับ <coughs> ก็ต้องคีย์แต่ข้อมูลก็เข้าไป ถ้าท่านสังเกตอีกทีนะครับ ช่วงเย็นช่วงกลางคืนของทุกๆวัน พนักงานก็จะประมวลผลข้อมูลส่งสำนักงานใหญ่สำนักงานใหญ่ก็จะรู้ว่าเอ๊ะร้านนี้ใช้ของขายของสินค้าชนิดไหนน้อยมากต่างกัน แล้วเขาก็ส่งข้อมูลเหล่านี้ไปยังฝ่ายจัดซื้อฝ่ายจัดส่งโลจิสติกนะครับทำให้ คนขายไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเอ๊ะของจะมาของจะขาดทั้งหมด run อยู่บนระบบเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับใช้งานในชีวิตประจำวันการบริหารอะไรทำนองนั้น 2การใช้ประยุกต์ใช้ในงานสำนักงาน อย่างเช่นการเตรียมเอกสาร การเตรียมเอกสารอย่างเช่นนะครับผมเตรียมเอกสารก็คือ PowerPoint ให้กับบรรดาทุกท่าน นะครับ ตอนนี้มีใครโหลดไปถึงไหนแล้วบ้างครับได้ไหมครับ <coughs> ได้เอกสารไปเปิดดูบ้างหรือยังครับ ได้เอกสารไปเปิดดูบ้างหรือยังครับ อ๋อครับ ครับครับค่อยๆดูนะครับรู้สึกว่าเขาจะมีการ อัดไว้ด้วย ถ้าดูไม่ทันก็ไม่เป็นไรก็มาดูซ้ำอีกได้แล้วก็เปิดเอกสารไปพร้อมๆกันผมก็จะพยายามพูด ตัวหมายเลขของเอกสารด้วยเพื่อที่เวลาทบทวนจะได้ทบทวนได้ไม่สับสนนะครับ <coughs> ตอนนี้เรามาที่หน้า 21 นะครับ <coughs> การใช้งานการประยุกต์ใช้ IT ในงานสำนักงานอย่างเช่นการจัดเตรียมเอกสาร การกระจายเอกสารในหน้า 22 สามารถกระทำได้โดยการเชื่อมโยงผ่านเครือข่ายโทรคมนาคมเช่นโทรสารการประชุมทางไกล มาใช้ในการจัดเก็บและงานสืบค้นเอกสารเช่นระบบงานฐานข้อมูล ยกตัวอย่างเลยง่ายๆระบบทะเบียนราษฎร์นะครับสมัยก่อน <coughs> ทำทะเบียน ทำบัตรประชาชนทำตรงไหนต้องไปทำตรงนั้นเดี๋ยวนี้ สบายบือนะครับอยู่ตรงไหนก็ทำได้ลง แถมลงเลือกตั้งไม่ต้องกลับไปบ้านไปลงนะครับระบบข้อมูลระบบฐานข้อมูลสืบค้นเอกสารยืนยันว่าตัวเราแน่นอนใช่ สามารถลง คะแนนเสียงได้แม้จะอยู่ห่างไกลนะครับ งานจัดเตรียมสารสนเทศ ในลักษณะภาพ <coughs> เช่นคอมพิวเตอร์สร้างภาพคอมพิวเตอร์สแกนภาพ อย่างนี้เป็นต้นนะครับบัตรประชาชนมีภาพให้เห็นอ๋อใช่ในกอนี่ชื่อนี้ในนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่ในกองี้แต่ว่า รูปกลายเป็นรูปผู้หญิง <laughs> ก็ ถ้าอย่างนั้นก็คงเชื่อถือไม่ได้นะครับ <coughs> งานสื่อสารสารสนเทศด้วยเสียง เช่นการใช้โทรศัพท์การประชุมทางไกล การประยุกต์ใช้ไอทีในงานอุตสาหกรรมอันนี้เราอยู่หน้าที่ 23 นะครับมีการนำระบบสารสนเทศเพื่อการจัดการหรือ MIS มาช่วยงานด้านการผลิตพัสดุการเงิน <coughs> อย่างเช่นอุตสาหกรรมการผลิตรถยนต์นะครับในการใช้คอมพิวเตอร์ในการออกแบบรถยนต์ <coughs> ในการออกแบบผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้า ในการควบคุมอย่างเช่นควบคุมการพ่นสีควบคุมหมึกพิมพ์ในเครื่องพิมพ์ สำหรับโฆษณา outdoor อย่างนี้เป็นต้นนะครับ <coughs> อุตสาหกรรมการพิมพ์จัดพิมพ์สื่อพิมพ์อิเล็กทรอนิกส์ เดี๋ยวนี้เมื่อก่อนพิมพ์ออกมาเป็นกระดาษกระดาษถูกน้ำก็ยุ่ยก็เสื่อมสลายไปก็พิมพ์เป็นอิเล็กทรอนิกส์ สั่งส่งเป็นไฟล์นะครับ อยู่ตรงนี้อยู่ออสเตรเลียอยู่อเมริกาส่งไปเหมือนต้นฉบับ ทุกประการนะครับ <coughs> รวมทั้งปัจจุบันนี้การจัดเตรียมต้นฉบับก็สามารถทำได้ง่ายมีโปรแกรม ที่ช่วยในการ อุตสาหกรรมสิ่งพิมพ์ที่ช่วยในการจัดต้นฉบับไม่ว่าจะเป็น Photoshop ที่ใช้ในการตกแต่งรูปภาพ PageMaker ในการจัดหน้านะครับทำนองนี้เป็นต้น อุตสาหกรรมการพิมพ์ทั้งที่เรียกว่าเป็นการพิมพ์ press นะครับกับ non press non press ก็คืออุตสาหกรรมการพิมพ์ที่ไม่มีการกดทับ อย่างเช่นอิเล็กทรอนิกส์การสิ่งพิมพ์อิเล็กทรอนิกส์นี่นะครับ การประยุกต์ใช้ไอทีในงานการเงินและการพาณิชย์นะครับ ธนาคารนำไอทีมาใช้ใน